สวัสดีครับกลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับวันนี้ก็จะพามารับชมนะครับ4ประตูนะครับตัวนี้ Next Gen XLS นะครับตัวนี้เป็น MY 2024นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับตัวรถนะครับเนี่ยครับแบบที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็จะมีแปลกหน้าแปลกตาไปจากเดิมนะครับราคาจัดจำหน่ายปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 919,000 บาทนะครับปัจจุบันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับฟอร์ดทำแคมเปญนะครับเราทำแคมเปญนะครับลดไป 120,000 บาทเหลือราคา 799,000 บาทนะครับเดี๋ยวอันพารับชมกันดีกว่านะครับว่าเจ้าคันนี้นะครับ XLS 4 ประตูที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับของเขานะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะครับเป็นซิงเกิลเทอร์โบหรือเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองมาพร้อมกับพละกำลังนะครับแรงม้าอยู่ที่170แรงม้าแรงบิดอยู่ที่405 นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะครับสิ่งที่แตกต่างจากนะครับรุ่นปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ กระจังด้านหน้านี้นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบสีดำให้นะครับนี่ครับตัวนี้นะครับพร้อมกับรูปโลโก้นะครับก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับนี่ครับกระจังก็จะทำเป็นแบบสีดำล้วนนะครับจุดต่อมาเลยนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับเพิ่มเติมนะครับก็จะมีในส่วนของครอบไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ครับแบบเดิมนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับตัวนี้ก็จะทำเป็นแบบสีดำเลยนะครับนี่ครับพร้อมกับไฟตัดหมอกที่มีมาให้เดิมๆจากโรงงานนะครับบริเวณกันชนด้านหน้านะครับก็จะเป็นแบบสีดำล้วนก็ยังคงเป็นแบบเหมือนเดิมนะครับมีห่วงลากจูงมาให้1ตำแหน่งอยู่ที่ทางฝั่งด้านซ้ายของตัวรถนะครับนี่ครับ บริเวณฝากระโปรงนะครับก็ยังเป็นคงดีไซน์แบบเดิมไว้นะครับตัวนี้ก็ตัวรถสีขาวก็จะทำแบบสีขาวให้ด้านข้างนะครับก็จะมีคิ้วล้อนะครับขนาด3นิ้วนะครับตัวนี้ก็ยังเป็นแบบเหมือนเดิมอยู่นะครับแล้วก็สิ่งที่ปรับเปลี่ยนนะครับจากเดิมก็จะเป็นล้อแม็กนะครับเป็นลายของล้อแม็กนะครับตัวนี้นะครับที่ปรับเปลี่ยนนะครับก็จะ เป็นลายที่แตกต่างจากเดิมเลยทำสีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีออกเทาๆกาไฟนะครับนี่ครับพร้อมกับล้อนะครับขนาด17นิ้วนะครับตัวนี้สเปคยางของเขานะครับอยู่ที่ 255/70 R17 นะครับรถปัจจุบันของเรานะครับใช้ยาง Bridgestone นะครับที่เป็นยาง HT นะครับตัวนี้ก็วิ่งได้ทุกพื้นผิวถนนเลยนะครับมาพร้อมกับดิสเบรกด้านหน้าดัมเบรกด้านหลังนะครับตัวนี้ก็มีระบบ ABS ป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรกมาให้นะครับนี่ครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของแก้มด้านข้างนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับจากเส้นด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นสีโครเมียมตัวนี้ก็จะทำเป็นสีดำแล้วพร้อมกับตัวครีบระบายความร้อนนะครับตัวนี้ก็รองรับในส่วนของตัว Euro 5มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าตัวไหนมีรองรับ Euro 5นะครับจะตัดคำว่าเทอร์โบออกนะครับตัวนี้ก็จะมีระบบ Start Stop มาให้แล้วนะครับนี่ครับตัวนี้ กระจกด้านข้างนะครับปกติแล้ว XLS ของเราก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถคันนี้ครับกระจกก็จะทำเป็นสีดำให้ทุกๆรุ่นเลยนะครับทุกๆสีเลยนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างปรับเลนกระจกนะครับแบบไฟฟ้าพับเก็บยังเป็นแมนนวลอยู่นะครับ คันนี้เรามีติดตั้งในส่วนของกันศาสตร์นะครับเพิ่มเติมทั้ง4ชิ้นนะครับรวมถึงฟิล์มรอบคันเราติดเป็นแบบเกรดเซรามิกนะครับแล้วก็ในส่วนของเบ้ามือจับนะครับตัวเบ้ามือก็ทำเป็นสีดำให้แล้วนะครับก็ทำให้เพิ่มมิติของตัวรถนะครับปกติแล้วก็จะเบ้ามือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็จะอีกจุดหนึ่งนะครับตำแหน่งของเสานะครับนี่ครับเสานะครับตัวเสาของเรานะครับก็จะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้แล้วปกติแล้วตัวเสานะครับก็จะเป็นสีดำนะครับนี่ครับ นี่ครับสำหรับตรงเสาของ เสาตรงกลางของตัวรถนะครับแล้วก็บันไดเหยียบด้านข้างนะครับตัวนี้นะบันไดด้านข้างก็จะ เป็นสีดำมาให้นะครับนี่ครับแล้วก็ถังน้ำมันของเรานะครับตัวนี้ถังน้ำมันจุ 80 ลิตรยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับชนิดน้ำมันนะครับก็จะเป็นดีเซลนะครับรองรับ ดีเซลสูงสุดถึง B20 นะครับปัจจุบันของเราก็จะเป็นดีเซล B7 และก็ B10 นะครับที่มีจำหน่ายในท้องตลาดนะครับเต็มถังก็จุได้ 80 ลิตรวิ่งได้เกือบ 1,000 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวบันไดเหยียบด้านข้างนะครับตัวนี้ก็มีมาให้นะครับบังโคลนด้านหลังนะครับมีมาให้นะครับบังโคลนด้านหน้าก็มีมาให้นะครับลายล้อแม็กนะครับที่ปรับเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของตัวรถกันนะครับสิ่งที่ปรับเปลี่ยนนะครับก็จะมีในส่วนของกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายก็จะทำเป็นแบบสีดำมาให้แล้วนะครับตัวสีดำเนี่ยออกสีดำแบบดำด้านนะครับเดิมๆก่อนหน้านี้นะครับ XLS ของเราก็จะกันชนท้ายจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเดี๋ยวอาจจะยกตัวอย่างเทียบให้ดูนะครับนี่ครับตัวนี้กันชนท้ายนะครับยังไม่มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับคันนี้เรามีการติดตั้งในส่วนของสติกเกอร์คำว่า Ranger นะครับแบบสีดำนะครับทับเข้าไปในส่วนของร่องนะครับที่ปั๊มนูนต่ำนะครับพร้อมกับในส่วนของโลโก้ Ford มีกล้องมองหลังนะครับเชื่อมต่อกับหน้าจอมาให้แล้วนะครับเดิมๆนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับคันนี้นะครับเรามีการติดตั้งในส่วนของฝาปิดท้ายแบบไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นของตัว Roller Master นะครับก็จะมีกุญแจมาให้นะครับนี่ครับตัวนี้ก็เอาไว้รองรับการใช้งานนะครับนี่ครับ นะครับแล้วก็คันนี้ก็มีติดตั้งในส่วนของโช้คด้านหลังด้วยนะครับนี่ครับตัวนี้ก็เป็นโช้คที่ติดตั้งของ Ford เลยนะครับ เดี๋ยวอันพารับชมภายในของตัวรถกันนะครับว่าในตัวรถนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาเป็นสิ่งที่ลูกค้า request กันมากๆเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเบาะหนังนั่นเองนะครับนี่ครับกระบะของเรานะครับมีเบาะหนังมาให้แล้วสำหรับรุ่น XLS ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับหรือเบาะกำมะหยี่นะครับตัวนี้ก็จะมีเป็นเบาะหนังมาให้นะครับมีเข็มขัดนิรภัยทั้ง 3 จุดรองรับ ISOFIX นะครับส่วนแอร์ตอนหลังก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีนะครับมีในส่วนของปลั๊กไฟ 12 โวลต์นะครับตัวนี้นะครับยังมีมาให้อยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของฝั่งผู้ขับขี่นะครับนี่ครับฝั่งผู้ขับขี่ของเรานะครับแผงด้านข้างก็เป็นกระจก ออโต้คู่หน้าให้นะครับปรับเลนกระจกด้านข้างแบบไฟฟ้านะครับนี่ครับตัวเบาะนะครับลายเบาะนะครับนี่ครับของเขานะครับก็ทำลายใกล้เคียงกับรุ่น Ranger Sport เลยนะครับฝั่งผู้ขับขี่ปรับเบาะได้ 6 ทิศทางฝั่งผู้โดยสารปรับเบาะได้ 4 ทิศทางนะครับพวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทางนะครับเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลขนาด 8 นิ้วกุญแจเป็นแบบบิดสตาร์ทนะครับตัวนี้มี Immobilizer มาให้ด้วยนะครับไฟหน้าเป็นแบบออโต้ปรับ ความสูงต่ำของไฟหน้าได้ 4 ระดับ หน้าจอกลางขนาด 10 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto มาให้นะครับ ปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับภายในของตัวรถเรานะครับที่การปรับเปลี่ยนแล้วก็คอนโซลนะครับปรับนะครับจากสีนะครับที่ก่อนหน้านี้เป็นสีดำตัดกับสีเทาแลมโบคันนี้เราก็ทำเป็นสีดำล้วนเลยนะครับ ภายในก็ดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูดุขึ้นนะครับ แล้วก็มีเบาะหนังนะครับ พร้อมกับการรองรับการใช้งานทุกๆ รูปแบบเลยนะครับ เป็นเบาะหนังมาให้จากโรงงานนะครับ อย่างที่อั๋นแจ้งเตือนนะครับ XLS เป็นกระบะ 4 ประตูที่ขายดีนะครับ ตอนนี้นะครับ Ford เราทำโปรโมชั่นนะครับราคา 799,000 บาทนะครับ เรียกว่าเป็นโปรโมชั่นราคาที่ดีที่สุดเลยนะครับ ได้ 4 ประตูไว้ใช้งานนะครับ ใช้ในกิจการใช้ในครอบครัวนะครับ พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะครับ หรือลูกค้านะครับเลือกเป็นโปรโมชั่นที่ 2 อันมีโปรโมชั่นแบบดอกเบี้ย 0%ให้ด้วยนะครับ แบบที่ 3 เรามีโปรโมชั่นออกรถเริ่มต้นเพียง 19,000 บาทนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับ อยากจะผ่อนเท่าไหร่นะครับ ทักเข้ามาหาอันนะครับ อันจะแนะนำการออกรถให้นะครับทำให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้า พร้อมนำรถหล่อๆแบบนี้นะครับ ตัวใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ รับรถนะครับก่อนสิ้นปีได้เลยนะครับ เพียงแค่ทักเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ